สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามแลงนะคะ มื้อนี้ก็พามาชมทุ่งนา บรรยากาศบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ หลายๆ คนก็อยู่ในเมืองก็คิดฮอดทุ่งนา คิดฮอดบ้าน คิดฮอดอีสานบ้านเฮานะคะ มาอยู่แถวนี้ โอ้ย น้ำหลายหลายค่ะพี่น้องนะคะ บางหม่องช่วงนี้หน้าฝนเนาะค่ะเนาะ บางที่ก็น้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมข้าว เป็นตาอีโตนอีโตน มันลงเร็วก็ดีเนาะจ้ะ แต่บางทีก็มันจั่งใดล่ะนะคะ พอสิแห้งแล้วก็ตกลงมาใส่แบบนี้แหมค่ะ อยู่ตรงนี้ก็คือกันค่ะพี่น้องค่ะ ตกเบิดมื้อเบิดคืน ถ้าตกเบิดมื้อเบิดคืนแบบนี้ ระวังโลด ท่วมแน่นอน นี่เลยค่ะ บางที่ก็ท่วมเด้อค่ะ แต่ว่าตรงนี้น่ะบ่ท่วมนะคะ นี่คือภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะค่ะ บางหม่องเพิ่นดำเอาเด้อจ้ะ เพิ่นดำเอา แต่นานี่เพิ่นหว่านนะคะ ที่เฮาเห็นแบบอยู่ข้างหน้านั่น เขาเจ้าดำเอาตั๊ว เขาเจ้าดำเอานะคะ ข้าวนาตีนบ้านเขาเจ้าว่ามันงามเนาะค่ะ นี่เลยภาพบรรยากาศ เป็นตามีปลาบืนเนาะ <laughs> มีเขียดเสียง ไอ้อะไรนะ เสียงเขียดจะนาน้อยนะคะ ดังออกๆ แอกๆ ได้บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง นี่คือยามแลงแล้วค่ะ 6 โมง 6 โมงเย็น บรรยากาศก็สิประมาณนี้นะคะ เอาบรรยากาศมาให้ชมเนาะค่ะเนาะ นะคะ เบิ่งธรรมชาติไปนำแน่นะคะ ขบขันไปนำแน่ ได้หลายอรรถรสนะคะ แต่ละคนพี่น้องชาวเลียว ชาวครีเอเตอร์เฮากะทักทายกัน อยู่หม่องใดกะส่งให้กันเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เป็นบรรยากาศดีมากค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ มื้ออื่นเช้านะคะ เดี๋ยวสิเอาลงให้เบิ่งใหม่นะคะ เมื่อกี้นี้ได้ยินเสียงกบฮ้อง <laughs> โอเคนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิป